คนครึ่งหมื่นร่วมแห่ไอ้ไข่ขึ้นศาลา สาวตัวสั่นตะโกนลั่น ให้เลขเด็ด ชาวบ้านสายบุญร่วมกันสร้างศาลาไอ้ไข่ ภายในวัดสังกะสี จังหวัดชลบุรี แล้วทำพิธีแห่รูปปั้นไอ้ไข่เข้าสู่ศาลาหลังใหม่ เกิดฮือฮาเมื่อหญิงสาวไปจุดธูปบูชา แล้วตัวสั่นเทิ้มตะโกนลั่น ให้เลขเด็ด ให้เลขเด็ด เวลา 9.19 น.วันที่ 13 กันยายน ภายในวัดสังกะสี ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ได้มีชาวบ้านกว่า 5,000 คน มาร่วมพิธีแห่รูปปั้นไอ้ไข่จากที่ตั้งชั่วคราว แห่นำไปตั้งที่ศาลาหลังใหม่ ซึ่งชาวบ้านสายบุญสายเหนือที่ร่วมกันสร้างขึ้นมา หลังจากได้รับโชคถูกหวยกันหลายงวด มีคณะสิงโตมาร่วมแห่ด้วยทั้งนี้ได้มีการเชิญอาจารย์นพพลคงเขียวมาทำพิธีอัญเชิญเทพเชิญไอ้ไข่ และมีหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดสังกะสี คอยดูแลความเรียบร้อย โดยมีผู้ใจบุญนำอาหาร ขนม น้ำดื่ม มาออกร้านแจกฟรีกว่า 50 ร้านค้าหลังจากนำรูปปั้นไอ้ไข่มาตั้งที่ศาลาหลังใหม่ แล้วจู่ๆได้มีนางสาวสวยที่ใส่ชุดขาวมาร่วมพิธีล้มลง ร้องไห้ฟูมฟาย บอกดีใจ ต่อมาหลวงพ่อเจ้าอาวาสได้พบน้ำมนต์ที่ศีรษะ หลังจากนั้นนางสาวสวยได้มาจุดธูปไหว้ไอ้ไข่แล้วเกิดอาการสั่น พร้อมทั้งชูธูปที่สำหรับจุดแล้วจะมีเลขปรากฏ ตะโกนบอกว่าให้เลขเด็ดนะ หลังจากจุดแล้วเห็นเลข 682 ทำให้คอหวยต่างฮือฮานำโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเก็บเอาไว้ซื้อหวยงวดนี้ ต่อมาก็มีเสียงฮือฮาอีกครั้ง เมื่อมีผู้มีจิตศรัทธาทำบุญแล้วซื้อประทัดไปจุดให้ไอ้ไข่คนแรก ได้เลข 350 และ 95 น้อยคลองเตย ศิลปินตลก คณะน้อยคลองเตย ที่มาร่วมงาน เปิดเผยว่าได้ร่วมกับสายบุญและสายเหนือ โดยมีคุณวัด รถตู้ เคยไปไหว้ไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์ ตำบลฉลอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เห็นประชาชนเดินทางไปจากจังหวัดชลบุรีเยอะมาก จึงมีความคิดปรึกษากันว่ารวมเงินจ้างช่างหล่อรูปปั้นไอ้ไข่องค์ทองขึ้นมาตั้งบูชาที่วัดสังกะสี เนื่องด้วยเห็นว่าทางวัดกำลังสร้างพระอุโบสถ จึงตั้งจิตจากวัดเจดีย์เชิญไอ้ไข่มาร่วมสร้างบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันที่วัดสังกะสี พอมาตั้งก็มีชาวบ้านถูกหวยกันมาหลายงวด คนที่มีโชคจึงได้นำเงินมาร่วมกันสร้างศาลาไอ้ไข่หลังใหม่ ส่วนรูปปั้นไอ้ไข่องค์ดำได้ให้ช่างหล่อและนำมาให้ประชาชนได้ปิดทอง ซึ่งทางโรงหล่อมีลิขสิทธิ์ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ